เป็นสีสันลวดลายคืองามแต่ว่า อ่า มองดูนี่มองดูนี่ โอ้
สถานี
เป็นไงเนาะความรู้สึกเนาะ
ตื่นเต้น
<laughs> สบายดีสวัสดีครับ เอฟ ซี เบิร์ดจะปู่ทุกคนนะครับเด้อ มื้อนี้คนขี้ดื้อสิได้พา พี่ใหญ่ หรือว่า สาวลาวคนไกลบ้านเนาะ
เท้าเล่าไกลว่า
ไปอ่า เบิ่งรถไฟอัน ใต้ดินที่แบบว่าลอดแม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคน ซึ่งสาวลาวคนไกลบ้านเพิ่นบ่เชื่อว่า เมืองไทยอ่ะมีรถไฟ ที่แบบว่าลอดแม่น้ำเจ้าพระยาได้เนาะ มื้อนี้ก็เลยสิพาเพิ่นไปพิสูจน์เบิ่ง
พิสูจน์
นี่
พิสูจน์ว่าว่า มันหลอดไอ้ดีบ่หลอดแม่น้ำเจ้าพระยานะกะครั้งแรกของสาวลาวคนไกลบ้านเนาะฝากช่องในเด้อพี่น้องเอ้ยมาฝากช่องก่อนเด้อ
<laughs> นี่ล่ะสิพาเพิ่นไปพิสูจน์เบิ่งว่า มีจริงบ่สิให้ไป พาเพิ่นไปเบิ่งสัมภาษณ์เบิ่งว่าอั่น มีจริงหรือบ่จริงกะนี่แหละรอลุ้นติดคนกะไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ ตอนนี้คนขี้ดื้ออยู่ที่กำนันแม่นซอยสิบแปดเด้อจ้า
จ้าขอบคุณจ้า
ทุกคนตอนเนี้ยก็มาฮอดอ่าสถานี บางว่าเนาะ ก็สิมีอ่าเบิ่งโดยรอบก่อน ก็สิมีอันลิฟต์ผมเด้นี่ สำหรับคนพิการเนาะ เห็นบ่จะมีป้ายบอก แล้วก็เป็นลิฟต์ขึ้นไป นี่แต่ว่าสิพาอัน พี่ใหญ่นี่ ย่างขึ้นเนาะเพราะว่า มันจังสิได้สัมผัสเนาะพามันย่างขึ้นไปพู้นแล้ว ขึ้นไปข้างบนพู้นโอ้ยเท่าใดสั่นแล้วเนาะ พี่ใหญ่เป็นยังไง
ว้ายก็ตื่นเต้นนะมานั่งมานั่งมองนี่กับมองแดกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ลายสั่นเลยเนาะ
แม่น
คุณอะสร้างนี่ก็ได้ โอ้ มาขึ้นไปข้างบน
วะ
โอ้ลิฟต์เฮ้ยว่าลิฟต์ เอาแล้วบันไดเรือนนี่ก็ขึ้นช้าใช่ปะ โอ้สูงขนาดเลยพี่ใหญ่พี่ใหญ่ โอ
งาม้ว่ะ เอาท้าย
สองดอกข้างกระเชียน มีกระจกนี่กั้นอย่างดีเนาะเพราะว่ามันย่านอ่า อหยังว่าย่านฝนตกฝนสาดใจบันไดเรือนเพิ่น
แม่เอาเฮ็ดจังดีเนาะ
ป้าดู นี่ ว้าว ใจพี่ใหญ่ไปซื้อ อันนี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเด้อวันนี้เดี๋ยว้ก่อน
โอ นี่ บางว่า อันนี้ก็เป็นขั้นใดทางลงทางขึ้นเนาะ ป้าตัว เทื่อนี่ก็เป็นอ่าเทื่อที่สองเด้อที่คนขี้ดื้อได้มา อ่าที่สถานี บางหว่าเนาะ ครั้งที่สองแล้วที่ได้เอ่อพาพี่ใหญ่ไป สัมผัส กับอ่า ขึ้นรถลอดแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ นี่คือแผนผังการเดินรถของเพิ่นเนาะ อืม คนขี้ดื้ออยู่ที่บางหว่า บางหว่า นี่เนาะทุกคนจุดสีเหลืองนี่ คุณอยู่ที่นี่บางหว่า ทุกคนตอนนี้คนขี้ดื้อก็ได้มาอยู่ที่ชั้นที่สามเนาะของสถานี อ่าบางหว่าเนาะเดี๋ยวสิพาให้พี่ให้น้องเบิ่งอ่าวิวรอบๆของ สถานีบางหว่าเนาะ อ๋อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่คือวิวของกรุงเทพ สถานีรถไฟฟ้ามาเจอกันหมู่นี่ก็มีอ่า บี ที เอส กับ เอ็ม อาร์ ที เนาะพูน นี่คือวิวกรุงเทพ อ๋อแต่เว้นกำลังอยู่ตกดินช่วงนี้กำลังหาโมงครึ่งถึงหกโมงเนาะ คนคือก็ได้รอถ่า รถไฟฟ้ามาเนาะเพื่อที่จะจะไป สถานีสนามชัย พาพี่ใหญ่ไป ลอดแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ นั่งรถไฟฟ้าลอดแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นครั้งแรกของเพิ่นพูนเพิ่นก็ถ่ายคลิปอยู่พูน คนขี้ดื้อก็เคยขึ้นแล้วล่ะเทื่อนึงก็สิไปรอบที่สองเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งข้างล่างป๊อ สูงเลยเด้นี่ ตาย้านอะไร โอ้ ข้างในก็จะเป็นกรุงเทพเนาะ ทาง มหานคร ตอนนี้กำลังรอรถ มาอยู่ โอ้นี่จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง มาแล้วแต่ว่าเป็นอีกฝั่งหนึ่งแล้วบ่แม่นฝั่งคนขี้ดื้ออยู่ คนขี้ดื้อต้องขึ้นฝั่งเบื้องนี้ เพื่อที่จะ เข้าไปข้างในเนาะ ในการล่อขึ้นรถเนี่ยก็รู้สึกว่าเพิ่นจะ เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะเพิ่นจะยืนเป็นจุดเป็นแถวสิมีอ่ะลูกศรยืน ขึ้นรถนะทุกคน ยืนเป็นระบบระเบียบเด้โอ้ตอนนี้ก็รถมาแล้วไปขึ้นรถก่อน นี่ สิมียามเพิ่นรักษาความปลอดภัยผมเนาะมันก็ต่อแถวนะเพิ่นเลย ส่องลูกศรนี่ก็ใหญ่อ่าคนลงมาก่อนเนาะผู้คนอยู่ตรงบนรถ ไปคนที่เดือขึ้นรถแล้วเด้อทุกคน ไป ตอนนี้ก็อยู่ที่อ่า ข้างในรถแล้วเนาะ รถกำลังออก นี่ คนในรถก็เต็ม บ่หลายปานใดเนาะมื้อนี้มื้อนี้วันอาทิตย์ถ้าเป็นมื้อวันจันทร์หรือมื้อทั่วไปคนขี้ดื้อว่า
สถานีต่อไป สถานีบางไผ่ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
คนน่าจะหลายเนาะ
Next station บางไผ่ Train doors open on the left.
จากนี้ก็ รถก็เริ่มลงพื้นดินเนาะใต้ดินหรือว่าพื้นดินสิมุดลงดินเลยนี่ซ้ำเอียนหมดแล้วทุกคนเลย ซ้ำเอียนซ้ำปลาไหลหมดเลยนี่ ตอนนี้ยังอยู่ข้างบนอยู่สังเกตเบิ่งเด้อทุกคนรถเริ่มไหลลงเรื่อยๆ
สถานีต่อไป สถานีอิสรภาพ ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา
นี่ รถเริ่มลงเรื่อยๆต่ำลงต่ำลง
Next station อิสรภาพ Train doors open on the right.
ลงนี่ทุกคนตอนนี้ลงใต้ดินแล้วจะมีอ่าไฟเปิดข้างริมเนาะโอ้ เริ่มมืดได้นี่เริ่มสิบ่เห็นหยังแล้วเด้อ เป็นไงเป็นไหน
เอานิดนึงพี่น้องเอ้ย โอ้
พี่ใหญ่
ขอยก็สิบ่ไหวแล้ว
พี่ใหญ่เมาเหรอ
ว้าว ว้าว
นี่แหละกำลัง กำลังอ่าเสียน ลงลอดแม่น้ำเจ้าพระยาได้นี่
บ่
จากนี้ไป นี่แหละ
อ๋อ
จากนี้ไปก็จะลอดแม่น้ำเจ้าพระยาได้นี่ <laughs> พี่ใหญ่ไปแล้ว
สถานีต่อไป สถานีสนามชัย
ตอนนี้ รถกำลังอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะซึ่งเลิกจาก เลิกจากใต้ดินลงมาประมาณ สามถึงสี่สิบ เมตรเลยเนี่ย สถานีต่อสถานีแค่ใช้เวลาประมาณ สองนาทีเนาะในการเดินรถ
สถานีสนามชัย สนามชัย โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สนามชัย Station. Please mind the gap between train and platform.
ว้าวหลังจากลงทางนี่ก็ขึ้นต่อทุกคนเลย พึบพึบพึบอยู่เลยผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาจังโมงวะ หกโมง
แซมสิตัวบ่
<laughs> ไปทางไหนล่ะพี่ใหญ่บัดนี้ฮะ <laughs>
สถานีอิหยัง
เป็นไงเนาะความรู้สึกเนาะ
ตื่นเต้น
<laughs> ไปทางไหนเนาะเบิ่งหาทางออกก่อนได้บัดนี้ หาทางออกก่อนเด้อทุกคนเอ้ย ทางออกนี่ไงทางออกพี่ใหญ่ เนี่ย ว้าว ทางออกทางออก สิไป สิไปทะลุใช่นอทางนี่คนกี่ดือยังบ่เคยขึ้นมาเด้อทางนี้เด้อทุกคนเอ้ยก็ เบิ่งไปตามๆกันเนาะว่า ชั้นที่หนึ่งเลยนี่ทุกคน นี่คือชั้นที่หนึ่งที่แบบ ขึ้นมาจากอ่าใต้ดิน ว่าสิมีจักชั้นเนาะ ชั้นที่หนึ่ง ทางเข้าทางออกชั้นที่หนึ่งเลยเด้นี่ วันที่นี่ ชั้นที่สองขึ้นเด้นี่ทุกคน โอ้โอ้โอ้ ขึ้นเนาะโมเมนต์อันใด โมเมนต์ลงเนาะขึ้นไปเรื่อยๆโอ้คือรู้สึกเย็นเลยว่ะ อ๋อทุกคนขึ้นมานี่คืองามแท้ โอ้โห เป็นอ่า เป็นสีสันลวดลายคืองามแท้ว่ะ อ๋อ มึงดูนี่มึงดูนี่ โอ้ คือราชวังเลยเด้นี่ ไปเบิ่งทางไหนก่อนเนาะ ฮึ อ้าวนี่คืองามแท้ว่ะ เป็นคือจัง เป็น เป็นคือจังอัน กำแพงกำแพงวัด วัดพระแก้วเนาะหรือว่าเพิ่นจำลองมาจาก อ่ากำแพงวัดพระแก้วหรือเปล่าทุกคนเลยนี่ โอ้ นี่ลักษณะคือแบบอยู่อยู่อยู่ในวังเลยนี่ มันจะมีเป็นลายไทยพร้อม อืมเป็นเหตุคักอะไรนี่ นี่นะ เป็นลายไทยเป็นหยังเลยเด้นี่ โอ้โห โหธรรมดาเด้นี่สวยงามอีหลี เพิ่นจำลองมาจากกำแพงวัดพระแก้วแน่ๆคนขี้ดื้อสงสัยนี่เพราะว่าคือกำแพงวัด กับวัดพระแก้วเลย เดี๋ยวสิพาทุกคนมาเบิ่งข้างนี้ก่อน อืมฮึ ไผเคยมาเนี่ย พี่น้องไผเคยมาเนี่ยอยู่นี่ มันก็เห็นงามใช่ปะ โอ้ เพดานก็ได้อยู่พื้นดินได้เนี่ยทุกคนเลยอยู่พื้นดินเด้ บ่แม่นอยู่ข้างบนเด้นี่ อ๋อ มาเบิ่งพังนี่ก็น่าเบิ่งสัมผัสเบิ่งไกลๆพังนี่ โอ้ ข้อมูลเรื่องนี้ ข้อมูลทางออกวัดภาษีรัตน รามวัดพระแก้ว มิวเซียมสยาม โอ้ นี่คือข้อมูลสำหรับเอ่อใครสิไปไสไปไสเนาะ ช่องที่หนึ่งไปอันนี้ ช่องที่สองโรงเรียน ปากคลองตลาดที่สี่ โอ้ เพิ่นเฮ็ดงามคักอีหลีนี่ โอ้โห คนถือมากแฮงอีหลีหม้องนี้คือว่างามคักอีหลีเด้อเพิ่นเฮ็ดนี่ เนาะ อ๋อ พู้นน่ะข้างบนก็ได้ โอ้โห เป็นลายไทยเด้นี่ เบิ่งเด้อเพิ่นเอาปูนเฮ็ดหรือว่าเอาอ่า แผ่นลิลิตซ้ำเฮ็ด โอ้ แผ่นฟองน้ำหรือแผ่นลิตซ้ำเฮ็ดเนาะ โอ้เป็นลายไทยลักษณะคือแบบในหนังอ่า อยุธยานะ ลวดลายจั่งซี้ โอ้โห เดี๋ยวสิหาทางออกก่อนเด้อบัดนี้ ออกไปทางไหนแล้วบัดนี้ อ่ะ ทุกคนตอนนี้อ่าคนขี้ดื้อก็สิได้อ่าคืนตั๋วเพิ่นก่อนเนาะ คิวต่อไปก็สิได้พาอ่า นี่แหละ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> สิได้พาเพิ่นไปเล่นอยู่ที่สถานีสามย่านวิทาเนาะ สิพาเพิ่นไป คนขี้ดื้อซื้อตั๋วมาฮอดแต่อ่า สนามชัยเนาะก็เลยสิได้คืนตั๋วก่อนแล้วก็ซื้อใหม่อีกเนาะสุดท้ายคลิปนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณครับ ฝากไลค์ฝากแชร์หน่อยเด้อครับเด้อ